สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาลงท่งลงท่าหาเลาะหาแหย่ไข่มดแดงเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ ไปกินของสูงเลยล่ะพี่น้อง
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้าเด้อ โอ้ย เพิ่นไปซ่อมโทรศัพท์มาใหม่ จักเป็นจั่งใดดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่งมาจับโทรศัพท์เพิ่น ไปลุยเลยพี่น้องเอ้ย เผาผ้าเราไปหา สิได้ไปขายลอตเตอรี่ต่อเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยาย หลังจากเราออกยาปูเสร็จแล้วพาลูก พาน้องนั่นไปหาหมอเด้อจ้า พอดียายพาน้องนั่นไปโรงพยาบาลเด้อจ้า น้องนั่นโดนมดต่อยตาเด้อจ้า ตาบวมก็เลยต้องไปโรงพยาบาลให้เขาเช็คเบิ่งว่าเป็นจั่งใด แต่น้องนั่นก็บ่ปวดดอก แต่มันบวมจ้ะ ก็เลยพาตามาแหย่ ให้ยายพาน้องนั่นไปหาหมอ เออ สิหมานมาเนาะพี่น้อง ต้องมาลุ้นกันแล้วนะจ้าพี่น้อง เว้าบ่เก่งเนาะพี่น้องเอ้ย ขนาดเว้าบ่เก่งก็ยังเว้าดุเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> เออ พี่น้องเห็นบ่ คุ กุ๊ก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 เพิ่นน่ะ เออ เสียง ยายตาว่าไข่บ่ ไข่อยู่
ไข่น้อยพี่น้อง
ไข่น้อย
ไข่
เนาะ หมดฝนก็ตก ตาทองเนี่ย อู้ย มดกัด เอามาเอิดมาเงยในกันเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ พี่น้องเห็นบ่
แน่ แน่ อุ้ย
เห็นบ่
อ่อนแห้งเพิ่นน่ะขึ้นมา
อ๋อ พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เออ
คือบ่เห็นมันตกอยู่
ตกอยู่นั่นพ่อ ตกอยู่ ขาวขาวขาวๆอยู่น่ะ เท่เลยเด้อพี่น้อง เนิดตรงๆ
ตรงๆ ไงพี่น้อง
ไข่ตรงๆเลย พี่น้อง เออ พี่น้อง มันหมานรัวๆเลยบัดนี้ ปั๊บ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  ฮ้อนแฮงเองพี่น้องเอ้ย ฝนตก เขาก็พากันไถหนอกไถนากันแหละเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ก็ลงไถนากันแล้ว บรรยากาศ ยามเช้า แดดจ้า น้ำฝนตก ก็มีน้ำแน่ แดดมาอีก2-3 มื้อก็น้ำก็บกดอกพี่น้องเอ้ยนอกจากสิตกมาอีก เอ้ยเหมือนพี่น้องแดดจ้าแห้งพี่น้องเอ้ย ตาทองฮะไข่หาย หั่งอยู่ พี่น้องฮ้อนนี่ดีเลยนี่ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ออกยางไปไกลล่ะบ่เอิญเลย ไปพี่น้อง ตามตาทองไปทีหลังแลนแล้วก็วิ่งเพิ่นมาไปพี่น้องออกมาล่ะ
มาพี่น้องมา
มา พี่น้อง เทเลย โอ้หมดพี่น้อง เทเลยพี่น้อง มีแต่ไข่ตรงๆใหญ่ๆอุ้ย หมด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  ตาทองยางไว้เนาะ พี่น้องเอ้ย ลุยต่อพี่น้อง เป็นอย่างไรตาทอง
พี่น้องเป็นเอง
อ๋อเป็นเหมือนเป็นเปียงแล้วอ่ะตาทองอ่ะ
มันบินลงมา
มึงอีนี้พี่น้องมึงบินบินอู้บินตกน้ำ
ตั้งพ่อจอดเลย
บินตกน้ำที่พอ
มันบ่เผาเลย
มันต้องมีปีกเนาะมันก็ ดิ้นรนของมัน
อยู่ล่ะ
<laughs>
แต่อู้เลย อยู่บ้าน
มันบิน <laughs> ตาทอง <laughs> มาลุ้นเลยว่ามีใดบ่ใดนะมันบินเนาะ เอามันบินหมด โอ้พี่น้อง
มันเป็นปี
นี่ มันเป็นเป่งแล้วมันบินโอ้ยนี่พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง
นั่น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 พี่น้องนี่นี่มันบินใช่ไหมพี่น้องนี่นี่ นี่ตาทองเห็นของดีอีกล่ะ เอ้ยเจ้าสมหงเนาะพี่น้อง มีหยอดอยู่ได้ตาทองงอดงามงามขาวขาวบวบๆเลยพี่น้อง มาเก็บใส่ตาทองนำพี่น้องเบิ่ง หยอดขาวๆอีดีเลยพี่น้อง กินกับหยังกระแสบ กับปน กับสมหง ปลาป่ากระบอน
กำลัง
ปุ่น
กำลังถึงพ้นมาพี่น้องกำลังปง
แม่นแล้วพอตกปลาตัวใหญ่ปานนั้นบ่อน
ไง
พี่น้องหยอดงามๆขาวๆอวบๆเลย นี่ ขาวๆอวบๆเลยพี่น้อง หมดกระไรสนัด
ล่มล่ม
ลมลมลมนะ นี่ ตาทอง
ก่อน อยู่ทางนี้ก่อน
เอ้ย หมด
โลม
โลม ตาทองว่ะ มดหลาย ขนาดมดแดงดินก็หลายพี่น้อง มันหาหม่องเย็นมันเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือคนแหละ ฮ้อนหลายก็บ่ได้
แต่ก็หมดเลยพี่น้อง
นี่ โอ้ย พี่น้อง โทรศัพท์ถ้าได้ฮ้อนค้างเลยพี่น้องเอ้ย จะเป็นจั่งใดลูกเนาะ วิดีโอแบบนี้เนาะพี่น้อง ขนาดไปซ่อมมาแล้วได้นี่พี่น้องเอ้ย ตาเอ้ย สู้ๆ จั่งใดก็สู้ๆ เด้อ ตากับยายเอ้ย โทรศัพท์ฮ้อนแหม เมื่อกี้มันขึ้น ก็เลยมาเข้าฮ่มให้ตาเก็บ ไปเลยตัวนั้นตัวมัน โทรศัพท์มันฮ้อนได้นี่ ฮ้อนแฮงไงตาทอง ไป ลุย กลับ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ โทรศัพท์ก็เลยล้วนเลยพี่น้องเอ้ย ไป ตาทองว่าไปเฮือน ก็สิขอจบคลิปเด้อจ้าเด้อ มาแหย่ไข่มดแดงได้เก็บผักบุ้ง ได้ผักบุ้งหยอดงามๆ เด้อจ้า ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายโดยดีเสมอมา จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลูกสาวคนนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า โทรศัพท์ซ่อมมาใหม่นะลูกสาว กดบ่ฮู้แน่ กดบ่ฮู้เรื่องเลย จักเป็นจั่งใดนี่ภาพ บายบาย จุ๊จุ๊
ไปพี่น้อง